สวัสดีจากเที่ยวบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับ ซูริก สิงคโปร์นะครับ ก็ผมได้ที่นั่งติดผนังนะครับ หมายถึงว่าติดมีฝากั้นนะครับ ก็จะไม่มีตรงนี้จะไม่มีที่นั่งข้างหน้าให้เปิด เอ่อ เหมือนเป็นโต๊ะที่มารับประทานนะครับ แล้วเราจะทำยังไง ก็คือ เหมือนแผ่นที่สำหรับวางอาหารจะอยู่ข้างๆตัวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เวลาปิด เวลาเปิดนะครับ ก็ยกขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องฝืน ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดแบบนี้ เปิดแบบนี้นะครับ ช่วงนี้มีโควิดนะครับ ทางสายการบินเขาจะแจกอันนี้ให้นะครับ ก็สามารถเช็ดได้ ทำความสะอาดเชื้อโรคนะครับ เราก็จะมาเช็ดให้เรียบร้อย ทางฝั่งนะครับ เราก็มาเช็ด ก็เช็ดหน้าจอด้วยนะครับ หลังจากเช็ดไว้แล้วนะครับ อันนี้เขาบอกไว้ว่าอย่าไปใส่ในโถชักโครก หรือว่าอย่าไปทิ้งลงน้ำนะครับ จะทำอันตรายต่อสัตว์ พอเช็ดเสร็จแล้วก็ให้เก็บใส่อันนี้ แล้วก็ พอหมดเที่ยวบินนะครับ ก็ให้ทิ้งลักษณะแบบนี้นะครับ อย่าไปทิ้งกับขยะทั่วไปนะครับ ก็ทิ้งใส่ถุงให้เรียบร้อย ผมก็เตรียมเจลล้างมือมาด้วย อันนี้นะครับ จริงๆเหมือนเป็นวัสดุที่ติดไฟง่ายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ถ้าไม่มีขนาดใหญ่มากเราก็สามารถใช้ได้นะครับ พกขึ้นมาติดตัวบนเครื่องได้นะครับ ก็ใช้ตรงนี้ด้วยนะครับ ล้างมือ แล้วก็ล้างในห้องน้ำด้วยบ่อยๆ ก็อย่าถอดหน้ากากนะครับ เดินทางช่วงโควิดช่วงนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ